ย่อโลกเศรษฐกิจเที่ยงนี้นะครับ จับตาไปที่แฟชั่นบ้านเราที่ชาวต่างชาติเนี่ยชื่นชอบเวลามาเที่ยวบ้านเราก็คือกางเกงช้างนั่นเองครับ
อ่า ค่ะ เออเกงแบบลายช้างใช่ป่ะมันก็เหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะต้องนึกถึงประเทศไทยแต่ว่ามี
อ่า เออ จะมีแต่ช้างไม่ได้นะพี่ลิซ่า
เออ ค่ะมีปัญหาแล้วตอนเนี้ย
ต้องมีอย่างอื่นด้วย
<laughs> ใช่เพราะว่าต่างชาติเขาก็ผลิตมาขายในบ้านเราผู้ผลิตจะทำยังไงอะ
ครับ อืมนั่นน่ะสิต้องไปถามท่านนี้นะครับ
ค่ะ
พี่ป๊อปณัฐพงศ์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นิวพี่ลิซ่าและท่านผู้ชมทุกท่านครับเมื่อกี้เห็นคุยกันนะเรื่องของกางเกงลายช้างนะฮะน่าแปลกนะครับนักท่องเที่ยวจีนมาเมืองไทยไปใส่กางเกงช้างส่วนเราเป็นคนไทยช่วงนี้ก็หันมาใส่ชุดจีนเพราะว่าวันนี้ <laughs> เป็นวันจ่ายครับพอพูดถึงเรื่องอัตลักษณ์เมืองไทยเนี่ยนะกางเกงช้างก็มีกันทั่วไปแต่ว่าล่าสุดครับกรมการค้าภายในกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับก็สนับสนุนให้แต่ละพื้นที่เนี่ยนะฮะสร้างอัตลักษณ์ของตนเองขึ้นมาพี่ลิซ่ารู้ไหมว่าเรามีกางเกงลายแมวด้วยนะ
ค่ะ
ที่ไหนรู้ไหม
อืมจังหวัดไหน
โคราช
โคราช ปลาแรดก็มีครับ
ฉัน ปลาแรดที่ไหน
อุทัยครับ
อ่า
ไก่ชนละครับ
<laughs> ที่ไหน
พิษณุโลก
เออ
อืม
กางเกงหอยล่ะฮะ
กางเกงหอย
เออ
<laughs> สุราษฎร์หรือเปล่า
หอยดีสุราษฎร์แต่ถ้ากางเกงหอยต้องประจวบแล้วถ้ารายละเอียดมันเป็นอย่างไรลึกกว่านี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
สัตว์เต็มบ้านเต็มตู้เลยนะ
ไหนนะฮะ
เออ
เชิญเลยค่ะ
ผมขออนุญาตเข้ารายการได้ยังครับผม เจอกันในย่อโลกเศรษฐกิจครับ
เชิญเลย